สวัสดีครับ พบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าว 1นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาบอกให้กับท่านผู้ชม ได้รับฟังกันเกี่ยวกับความคืบหน้าเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับว่า ในเฟส 2 นั้นนะครับ จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไป รับฟังกันเลยนะครับ รัฐบาลยืนยันแล้วนะครับว่าโครงการลงทะเบียนเฟส 2 ได้ทุกคนแน่นอนครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ บอกว่าตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนความคืบหน้าที่จะ ดำเนินการ แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 2 โดยจะต้องรอกระบวนการ การลงทะเบียนให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับ จึงจะสามารถ สรุปได้ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร แต่ขอยืนยันว่าเงิน 10,000 บาทถึงมือพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วม โครงการทุกคนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับว่า ขอให้รอคณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ พิจารณาว่าจะตัดสินใจดำเนินการอย่างไรนะครับ เพื่อให้เกิดโมเมนตัมต่อระบบเศรษฐกิจอย่างเหมาะสมนะครับ แต่เป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะบอกว่าจะไปจ่ายในช่วงปีใหม่เนื่องจากว่ามันจะติดขัดในช่วงของกลไกของระบบ และเป็นช่วงที่มีการจับจ่ายใช้สอยกันตามปกติกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ก็ต้องเลื่อนไปในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในขณะเดียวกันนะครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าโครงการแน่นอนนะครับ แต่ข่าวที่ว่าจะลดวงเงินแจกกลุ่ม 2 เฟส 2 จะเหลือ 5,000 บาท แต่ตัวเลข 5,000 บาทนี้ มีนัยสำคัญต่อการพัฒนาของคณะกรรมการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ดังนั้นก็ขอให้รอผลการ ประชุมนะฮะจากคณะกรรมการดีกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ขอยืนยันว่าเดินหน้าแจกเงินเฟส 2 ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์ทุกคนที่จะได้วงเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะแจกอย่างไร รูปแบบใดมิติใดระยะเวลาไหนต้องรอนะครับ ในขณะที่แหล่งเงินที่จะเอามาแจกไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ารัฐบาลได้ กันเงินเอาไว้สำหรับโครงการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็เป็นความคืบหน้าเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งอาจจะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทก่อนปีใหม่นี้แน่นอนนะครับ และทางรัฐบาลก็ได้จัดสรรเงินที่จะแจกไว้ให้กับพี่น้องประชาชนไว้แล้ว เพียงแค่รอคณะกรรมการโครงการนะฮะพิจารณาจะตัดสินใจดำเนินการอย่างไรนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นเป็นเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณนะครับที่ติดตามโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน สวัสดีครับ